หัวมันสำปะหลังนะครับให้เจริญเติบโต ได้ดีขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสูตรเคล็ดลับนะครับในการฉีดพ่นนะครับมันสำปะหลังนะครับเป็นเซตนี้เลยนะครับชุด คู่หูนะครับระเบิดหัวนะครับมันสำปะหลังนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับถ้าเรามีทุนเยอะหน่อยนิดนึงนะครับเราก็สามารถฉีดพ่นได้นะฮะ3 ครั้งตัวนี้ก็จะเร่งในส่วนของการเจริญเติบโตของต้นมันสำปะหลังนะครับแล้วก็หัวมันสำปะหลังให้หัวมันสำปะหลังนั้นใหญ่นะครับหัวดกหัวใหญ่นะครับแล้วก็มีน้ำหนักเพิ่มแป้งนะครับ ส่วนดินคนไหนที่เสื่อมสภาพนะฮะก็ต้องเป็นโฟซอยนะครับตัวนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของการช่วยบำรุงดินนะฮะก่อนปลูกมันสำปะหลังนะครับเราก็สามารถฉีดพ่น นะครับลงในดินได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็น โฟซอยนะครับใช้นะครับฉีดพ่นนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่เป็นลูกค้าเก่านะฮะก็จะรู้ว่าประสิทธิภาพของ 4T โฟซอยอะมิโนแบ็กนี้เป็นอย่างไรนะครับ สำหรับประสิทธิภาพของเจ้า3ตัวนี้นะครับถือว่า เป็นที่ฮิตฮอตนะครับเป็นที่ต้องการของนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรนะที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่นะครับนี่ กำลังจะเตรียมตัวนะครับ มาฉีดนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นท้องนานะครับท้องนานะครับที่เราจะฉีดในวันนี้นะครับนี่ครับ นี่ เดี๋ยวพาคุณผู้ชม ไปเดินไปดูนะครับนี่ครับ เป็นท้องนานะครับเป็นไร่นานี่แหละนะครับ นี่นะครับ เป็นท้องนานะครับเดี๋ยวเราไปเดินไปดูนะครับอันนี้ก็ปลูกอยู่ที่ ประมาณ2งานนะครับ2งานนะครับ2งานครับนี่ก็คือเป็น บรรยากาศนะครับที่ นะฮะ เตรียมตัวนะฮะที่จะ ฉีดนะครับนี่ครับ 4T นะครับ 4T นะครับ นะครับนี่ครับ สำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่จะเอาไปฉีดหรือว่าเอาไปทดลองใช้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถาม นะครับรายละเอียดได้นะครับผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับ097นะครับ0250279นะครับ GP Channel ครับนะฮะ1ซองนะครับผสมน้ำได้800ลิตรนะครับใช้ได้15 ถึง 20 ไร่นะครับนี่นะครับ1ซองเพียง600บาทเท่านั้นนะครับ3ซองเพียง 1,500 บาทนะครับ10ซอง1กล่องนะครับเพียง 4,500 บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดได้นะครับหรือจะเป็นอะมิโนแบ็กนะครับขวดเล็ก250 ml นะครับ600 บาท ขวดใหญ่นะครับซื้อ2ขวดขึ้นไปนะครับในขวดละ 1,700 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ สนใจหรือว่าอยากจะทดลองใช้นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ097นะครับ0250279นะครับ GP Channel ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้จะเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ